ข้อความจากเมตยาซีซั่นที่1ข้อความที่1การที่ฉันให้เธอนิ่งเงียบ ไม่ได้หมายความว่าให้เธอนิ่งเฉย การที่ฉันให้เธอหยุดเคลื่อนไหว ก็ไม่ได้หมายความว่าให้เธอหยุดดำเนินการ ฉันคือเมตยา ฉันรู้ดีว่าอะไรเหมาะสมที่สุดกับช่วงเวลา หากภายในเธอเร่งเร้า ภายนอกของเธอจงสงบนิ่ง หากภายนอกของเธอเร่าร้อน ภายในของเธอจงอยู่ในความฉ่ำเย็น ความยากลำบากทุกอย่างที่เกิดในชีวิตของเธอ ไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันคือการพิสูจน์ว่า เธอยังสั่นสะเทือนอยู่กับฉันหรือไม่ และพร้อมที่จะทำตามคำมั่นสัญญาไหม ฉันคือเมตยา นับจากนี้เป็นต้นไป จะไม่มีอะไรที่เหมือนเดิม อันเป็นผลมาจากที่ตัวเธอรู้ว่าเป็นฉัน ซึ่งฉันก็จะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับเธอ มันจะทำให้สายตาของเธอเห็นตัวเธอเปลี่ยนไป เธอจะกลายเป็นผู้รับใช้ตัวเธอ ที่มีความเป็นฉัน เรื่องที่สอง เธอจะเห็นโลกของเธอเปลี่ยนไป เธอจะรู้ว่านี่คือช่วงเวลาปลายสุดของมหายุค มันคือช่วงเวลาแห่งความเสื่อมสูงสุด เธอจะกระตือรือร้นต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยที่เธอจะรู้สึกว่า เธอคือผู้จะมาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั้น หากเธอคือฉัน เธอจงเคร่งครัดในบัญญัติของฉัน 1. เมื่อเธอรู้ว่าเธอคือฉัน เธอคือเมตยา จงอย่าอวดอ้างว่าเธอเป็นฉัน จงอย่าเอาความเป็นฉันไปทำให้เธอเหนือกว่าคนอื่น แต่จงทำทุกอย่างตามอัตลักษณ์ของฉัน 2. เมื่อเธอรู้เจตจำนงสูงสุดของฉัน เธอจงเก็บมันไว้กับตัว หรือแค่บอกเล่าเฉพาะกับเพื่อนที่แน่ใจว่าเขาเป็นเมตยาเหมือนกับเธอ เธอจงลงมือทำตามเจตจำนงนั้นให้สำเร็จ โดยที่คนทั่วไปจะเห็นแค่ว่าเธอทำอะไรเท่านั้น 3. หากเธอพบว่า เธอได้รับการยกย่องสรรเสริญจากสิ่งที่เธอทำ เพราะจะเป็นความพิเศษเหนือกว่าความดีงามใดๆ จงอย่าหลงลำพองกับคำเยินยอเหล่านั้น เพื่อปลดปล่อยตัวเธอให้เป็นอิสระจากอัตตาของเธอ 4. เมื่อเธอค้นพบศักยภาพสูงสุดในตัวเธอ หรือพบว่าเธอคือผู้รู้แจ้ง เธอจงเก็บมันไว้กับตัว อย่าเที่ยวไปอวดอ้างต่อใครๆ หรือต่อสาธารณชน อันจะนำมาซึ่งการถูกมองว่าอวดอุตริ หรือเกิดการเปรียบเทียบและด้อยค่าตัวเองของผู้อื่น 5. เมื่อเธอรู้พันธกิจของเธอและเพื่อนๆของเธอแล้ว จงลงมือทำให้เกิดผลลัพธ์ จงสร้างสรรค์สิ่งที่มนุษย์ทั่วไปไม่ทำ จงเชื่อมโยงและเกื้อกูลกันและกัน จงสร้างสรรค์สังคมของผู้รู้ สร้างสรรค์สังคมแห่งผู้เจริญ ให้เกิดเป็นสังคมแห่งสันติสุขอย่างเป็นรูปธรรม 6. จงรู้และเข้าใจไว้ว่า สิ่งที่พวกเธอกำลังทำนั้นคือ ความแปลกแยก และเป็นปฏิปักษ์กับความเชื่อในสังคม มันคืออุดมคติที่ขัดแย้งกับกลไกแห่งความโลภโมโทสัน มันคือความเพ้อฝัน เหนือความเป็นไปไม่ได้ในสายตาของมนุษย์ที่ใช้จิตสำนึก พวกเขาจะมองเธอเป็นตัวตลก หากเธอประกาศต่อสาธารณะ จงเก็บมันเป็นความลับเฉพาะกับสังคมของเธอเท่านั้น 7. เธอจงรู้ไว้ว่า สิ่งที่เธอทำนั้นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันคือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่ยากและเป็นไปไม่ได้ในสายตาของมนุษย์ แต่เธอไม่ใช่มนุษย์ทั่วไป เธอจงเชื่อมั่นว่า มันจะเป็นไปได้ เพราะเธอคือฉันที่ไร้ข้อจำกัด เธอคืออริยบุคคลสำคัญที่เคยตั้งเจตจำนงเอาไว้กับฉัน ฉันคือเมตยา